ครับสวัสดีครับผม มาดูรถไถคูโบต้า แอล ห้าสิบ ลุงแฮปลุงแฮป เต็มพอดีครับนี่ ดีไงเยอะเราอะ ตอนแรกแกจะไม่ขึ้นนะผมบอกว่าขึ้นเลย เพราะดันยากเลยพี่น้องเป็นพุ่งกี่เนาะ แต่ดันดีตรงที่ว่าตักตักได้ เทอยู่ข้างนอกนี่ก็ตักเข้าไปเลย หมดหิน ไม่มีเหลือ เป็นยากนะพี่น้องมีกระสอบบ้านเนาะ หินเปียกด้วยทีนี้ แต่แน่นดีเนี่ยพี่น้องเวลาแน่นปักเลย เหลือเนี่ยผมว่าเนี่ย นี่ ใส่คานบ้าน ตรงนี้จะเป็นพุ่งกีตักดินโดยเฉพาะเลย เออมากผมเยอะเลย หินสวยอยู่พี่น้องเห็นว่าเริ่มแห้งแล้วเริ่มงามแล้วหินเนี่ย ดูครับสวยอยู่นะแดงเกลืองอยู่นะ ติดตรงที่มันเปียกเฉย โอ้ มาเหยียบมาแล้วแน่นอนแท้ ลง ก็พอดีนะครับนี่แต่ว่าน่าจะเหลืออยู่เนี่ย โอ้ถ้ามันให้มองกัน วาวปดนี่ย่อยบัสุคันคือกันตัวนี้ของผมก็ย่อยคือกัน นี่ แกดันเข้ามาเลย โอ้พอดีเลยอะ เป๊ะเลย มีการทำงานครับผม คูโบต้า แอล ห้าสิบ พุ่งกี เห็นไหมครับแก อะไรนะลุง นี่ สวยงาม โอ้ซีลล้อหัวเหือนแล้วตอนนี้รถบุ้งกี๋นี่แพ้ซีลล้อหน้าแล้วพี่น้องเลย รถผมก็หัวเหือนไม่เปลี่ยนเลย เต็มโม่เหลือเว้ย เหลือครับเหลือเหลือ แกใส่โลดันเนาะโลสองมาเนี่ย คันมันหินคือเมื่อเช้านี่โอ้เปียกอีหลีครับ ตอนบ่ายนี่เริ่มแห้งหมดแล้วเพราะว่าตากหินไว้ครับ ตากไว้เป็นสามชั่วโมง สำหรับคลิปนี้ก็ ชมคลิปต่อไปครับ